สวัสดีครับ หลานชายมันถ่ายวิดีโอไม่เป็นเสียไป2คลิปแล้วเหนื่อย ได้ดีดีได้แถมเยอะดี ก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ เราไม่ได้สอนกันนะครับเพราะพี่ๆน้องๆบอกพี่ยอดทำแนวคนเล่นฝึกเล่นเลย ก็เป็นแนวทางที่ผมปฏิบัติเลยนะครับผมเน้นเลยนะครับว่าเวลาหลายๆคนฝึกเล่นลูกกลิ้งอ่ะขากับก้นจะชอบโน้มมาข้างหลังเนาะแล้วลูกกลิ้งอยู่แบบเนี้ย เสร็จแล้วพอเวลาเล่นอ่ะก็จะใช้แขนไปกันเยอะบางคนก็จะก้นโด่งแบบเนี้ยเราไม่ได้ว่ากันนะครับเราไม่ได้ว่ากัน แล้วไปเนี่ยแบบแขนสุดแขนตึงอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันจะไม่ค่อยโดนท้องอ่ะลองจับ feel ดูนะครับแต่ถ้าเวลาที่ผมเล่น ขากับก้นผมจะไม่เทมาแบบนี้เนาะแล้วเวลาเล่นลูกกลิ้งสังเกตได้ครับผมจะไม่เอาลูกกลิ้งอ่ะ มาถึงเบาะไม่มาถึงหน้าขาผมจะตั้งลูกกลิ้งมาข้างหน้า เสร็จแล้วเราก็ทิ้งหน้าขากับก้นโน้มตัว ลงไปข้างหน้านิดนึงเนาะ กดก้นแล้วก็เหมือนคล้ายๆข้าวแมวท้องอะครับแอนช่วงเนี้ยไม่ให้เวลาลงไปแล้วไม่ให้ แบบหลังมันแอนนะครับ แล้วก็สบายๆแล้วก็เน้นนะครับว่าเวลาเราหนักเนี่ยให้เรากำมือครับเรากำมือแขนมันก็ทำงานแล้วถ้าเราไปเกร็งแขนแล้วมันเจ็บ ลองดูนะครับลองดู ขากับก้นโน้มมาข้างหน้าอย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วเราก็ทิ้งหน้าขากดก้นลงไปนะครับ เราหนักเราใช้มือเลยครับกำมือแล้วเราก็ดึงกลับ นะครับ ก้นผมจะไม่ถอยหลังเนาะเราอยู่ท่าพร้อมเตรียมเล่นเนี่ย ท้องมันจะทำงานอยู่เรื่อยๆ แล้วก็เล่นจังหวะเนิบๆครับเพราะว่าถ้าเรา เร่งจังหวะเดี๋ยวมันจะลนพอเราเร่งจังหวะมันจะลนนะครับยิ่งคนฝึกด้วยแขนมันจะไปเยอะแล้วก้นมันจะโด่ง เราไม่ได้สอนกันลองจับ feel ลองจับแนวทางดูนะครับ แต่ถ้าผมเล่นก็แบบนี้เลย ทิ้งหน้าขากดก้นแล้วก็ไป นะครับกราบ เนี่ย ผมว่าเล่นแบบนี้ท้องมันจะทำงานต่อเนื่องเนอะเพราะว่าขาน่ะมันจะหนัก ขามันหนักมันจะดึง ร่างกายเราตึงไปหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวที่ผมปฏิบัติ นะครับก็ ลูกกลิ้งมันเล่นไม่ยากหรอกครับถ้าเราใหม่ๆอ่ะเราใช้เท้ายันกำแพงหรือผนังอะไรก็ได้เนี่ย มันช่วยเราได้เยอะและอย่าคิดว่าอุ้ย มันต้องใช้ช่วยแบบนั้นมัน จะเน้นจะโฟกัสได้เต็มที่เหรอผมว่ามันได้ดีเลยล่ะผมว่ามันได้ดีเลยล่ะครับนะ เนี่ยเพราะว่าเราก็คาได้ตลอดเวลา เล่นเราจะเอาอะไรครับเราจะเอาผลลัพธ์หรือเราต้องการเล่นเพื่ออะไรนะครับเนี่ย ผมเชื่อครับแค่เราเอาเท้ายันผนัง ยันกำแพงอะไรก็แล้วแต่ มันช่วยเราได้เยอะ ลูกกลิ้งเล่นไม่ยาก สำคัญเราต้องเชื่อมั่นใจตัวเองแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆ 4-5 คนเนาะก็สนับสนุนบางคนก็ทั้งลูกกลิ้งทั้งเบาะ บางคนลูกล้ออย่างเดียวบางคนก็สนับสนุนเบาะอย่างเดียว เบาะหมดนะครับมีพี่มีน้องสั่งมา2ท่าน ส่งวันอาทิตย์นะพรุ่งนี้พาหลานไปแข่งบอล โทรไปร้านเบาะพี่พรุ่งนี้บ่ายๆถึงได้นะ ก็ ผมอาจจะกลับมาไม่ทันเนาะก็ขอส่งเป็นวันอาทิตย์ถ้าน้องเขาไม่ปิดผมส่งให้นะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจที่ให้กัน แล้วก็เน้นนะครับผมไม่มีปลายทาง แต่ของถ้ารับแล้วไม่ถูกใจตีคืนเลยผมออกค่าขนส่งให้ จับมือและ firm ไปด้วยกันใจครับใจสวัสดีครับผม